พี่โจมาเซอร์ไพรส์ครับถ่ายรูปกับ FC ครับแฟนมวยครับโอ้สุดยอดครับ
มาดูช่วงหลังเวทีของการชกมวยเสร็จ พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
นี่ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงครับแฟนมวยครับแถวก็เริ่มเบาบางลงไปบ้างแล้วครับ พี่โจพี่โจ นี่ครับ FC พี่โจก็มาครับผม ครับไม่ใช่มีแค่ FC ของตะวันฉายครับ FC ของพี่โจก็มีครับผมเรียกว่าคับคั่งจริงๆครับแฟนมวยครับ มวยชกเสร็จประมาณสักสองชั่วโมงแล้วครับแต่นักกีฬายังถ่ายรูปกับ FC ไม่เสร็จครับแฟนมวยครับเรียกได้ว่าบรรยากาศนี่ สุดสุดจริงๆครับวงการมวยไทยครับ อ๋อดูฮะตะวันฉายก็ยังถ่ายรูปกับ FC ยังไม่จบครับ เรียกว่า FC เยอะทั้งคู่ครับพี่โจผมเชื่อว่าไฟนี้หลังจากที่ชกเสร็จนี่ก็น่าจะ มี FC เพิ่มขึ้นไม่น้อยแหละครับเพราะว่าในโซเชียลนี่ก็ต่างชื่นชมครับ กับสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มการชกของวันนี้ครับที่สู้กับทางด้านของตะวันฉายได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ครับแฟนมวยครับให้เห็น ในช่วงที่นักกีฬาทำการแข่งขันหรือว่าชกเสร็จครับ ก็จะมีเหล่าบรรดา FC ครับมา ร่วมถ่ายรูปครับกับนักกีฬาในดวงใจของเขาแหละครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้ให้เห็นบรรยากาศ พี เอฟ ซี ครับมาร่วมถ่ายรูปกับพี่โจไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็รอติดตามครับแฟนมวยครับในไฟต์ต่อไปของพี่โจ ณัฐวุฒินะครับก่อนนั้นเนี่ยแกก็ให้ สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะกลับมา ชกให้กับ เอฟ ซี แฟนมวยชาวไทยได้ดูบ่อยครั้งขึ้นแล้วครับใน รายการ วัน แชมเปี้ยนชิพนะครับ หลายๆคนนี่ก่อนชกก็ ผมเชื่อนะฮะว่าอาจจะไม่มีอาจจะมีครับอาจจะมีคนที่แบบไม่รู้จัก โจ ณัฐวุฒิคือใครครับแต่ไฟนี้ผมเชื่อว่าน่าจะจดจำแล้วก็ น่าจะได้เห็นนะครับฝีมือลวดลายของพี่โจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งสำคัญครับตอนที่พี่แกให้สัมภาษณ์นี่ก็มี แฟนมวยนะครับที่ ชื่นชอบนะครับในรูปแบบของการให้สัมภาษณ์คำพูดที่ให้เกียรติคู่ชกครับ เป็นอีกหนึ่งจุดขายเลยครับที่ทำให้ เอฟ ซี แกแบบ เยอะมากขึ้นครับหลังจากที่ชกเสร็จครับ มีขอลายเซ็นด้วยครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับแฟนมวยครับสำหรับบรรยากาศในศึก ONE Fight Night สิบห้า ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ จบสิ้นลงไปเรียบร้อยครับผลการแข่งขันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ระหว่าง ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ กับทางด้านของโจ ณัฐวุฒิครับ จริงๆก็เป็นนักชกไทยทั้งคู่นั่นแหละครับ พี่โจนี่ก็เป็นลูกหลานเมืองย่าโมนครราชสีมาครับส่วนเจ้ากันตะวันฉายนี่ก็เป็น ลูกหลานจากจังหวัดชลบุรีครับ เชื่อว่าเกมคู่นี้ที่จบไปเนี่ยแฟนมวยก็คงจะเสียงแตกครับบางก็มองว่าน่าจะเป็นพี่โจชนะบางคนก็มองว่าตะวันฉายชนะครับส่วนตัวผมมองว่าก็ ค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับ ว่าชกกันได้สนุกเลยล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแฟนมวยครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่ภาพบรรยากาศแบบนี้ครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องคนคอมวย Official นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาด โอ้นี่ครับ เอฟ ซี โอ้ ลูกศิษย์วันฉลองครับ เหมือน เอาจริงครับแก มนุษย์ต่างดาวครับ ไอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแฟนมวยครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ